วันนี้เรามาปิกนิกกันที่นี่นะครับ ใน เชิญ อ้อน ยก
อันนี้คือแบบว่า
<laughs> คริสต์มาสของเรานะครับ เป็นคริสต์มาสที่เงียบมาก นี่นะครับ ชอบไหมคิม
นู่นนะแม่โต๊ะตัวนู้นน่ะ ริมสุดนู่นเลยอ่ะ อะไรคิมเลี้ยวเลี้ยว ตัวตรงนู้นนะที่มันมีอยู่ตัวเดียวน่ะ มันได้ไอ้นี่เยอะดี นู่นน่ะคิมเดินเข้าไปเลย นู่นน่ะ
อันนี้ไม่ใช่เด็กเสิร์ฟนะครับ <laughs> อันนี้คือเด็กอวบนะครับ <laughs> น้องหงบ๊ายบายพี่ <laughs>
นั่นน่ะ
นี่นะครับ
โอ้ย
เราหนีโควิดกันมาอยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศตอนเย็นของเรานี่ ชอบไหม
มีถีบนะ มีถีบคือเรียบร้อยนะ
ว่ายขี้หมา
ต้องรายงานตัว
เล่นขี้หมาขี้หมาติดหมอน
รายงานตัวก่อนครับ รายงานตัวก่อนครับ
เอ๊ะ ไม่ใช่
อันนี้
ค่ะ หนีโควิด
สาววัย 40 <laughs>
นี่อยากมา
เฮ้ย เอามาเหรอคะลูก
กินเค้กกันเร็ว
นี่
แม่กินชอบกินอันนี้
พาครีม จะกินที่ไหน
อยากกินนี้ แต่มันจะเปรี้ยว
อย่าคิมอย่าเอามือจับ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
ก่อน
น้องคิม น้องหงขา เอา
ไหน
วันนี้ดีนะคนไม่เยอะ